ครับ สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับอ้ายหำเดชอุดมคือเก่ามื้อนี้ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านน็อคดาวน์ Nordic Nordic บ่คือหยังก่อนตา
บ้านน็อคดาวน์สไตล์ Nordic ค่ะ
เออสไตล์ Nordic เจ้าของบ้านเพิ่นบอกว่า ราคาเท่าไหร่ก่อน
หกราคารวมนี่650,000ค่ะ มันสิมีเป็นเขาสิยกมาเป็นสามช่วงว่ามันเป็น Nordic เขาสิยกมาวางเลยก็สิมีช่วงนี้ช่องนี้แล้วก็ตรงช่องว่า
รวมแอร์นำอยู่บ่เพิ่นว่ารวมแอร์นำบ่
ว่าประกอบกันแอร์ต่างหากค่ะแอร์มาติดตั้งต่างหาก
อ๋อแอร์ต่างหากอ๋อ
แต่ว่าเพิ่นก็สิมีเดินระบบน้ำให้ทางล่างค่อยเอาลงมาตั้งแล้วก็มีเดินระบบไฟให้ค่ะ แต่ว่าแอร์จะต่างหาก
นี่คือเจ้าของบ้านเพิ่นนะครับเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่ไสตา
อยู่อเมริกา
อเมริกาได้ยินเพิ่นบอกว่าสงกรานต์เพิ่นจะตั้งจะกลับมา แม่นบ่
แม่น
เออ เดี๋ยวจะให้น้องตา พาชมห้องน้ำก่อนเนาะ
ค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปห้องน้ำหม้องนี้ก็จะเป็นห้องแรกที่เขาย่างเข้ามาในบ้านนะคะห้องนี้ก็จะมีโคมไฟความสว่างในห้องนี้ สามารถเฮ็ดเป็นห้องรับแขกได้เลยค่ะห้องนี้ก็กว้างพอสมควรสามารถสิวางโซฟาก็ได้หรือว่าสิเอาไว้เป็นห้องเปล่าๆเลยก็ได้ค่ะ ห้องนี้ก็สามารถ เขียนรูปของเจ้าของบ้านแล้วก็สามารถวางหิ้งพระไว้ตรงนี้ได้ค่ะ หม้องนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมไฟทั้ง หม้องห้องโถงนี้แล้วหม้องห้องน้ำค่ะ มาค่ะสิพาไปเบิ่งห้องน้ำพี่น้อง นี่ค่ะพอเปิดเข้ามาในห้องน้ำห้องน้ำก็สิมีโถสุขภัณฑ์ มีกระจก มีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีหม้องไว้ของ นี่มีหม้องใส่ทิชชู่พร้อมมีหม้องกันน้ำจะได้บ่เปียกพี่น้อง มาหม้องทางนี้บัดนี้ เห็นได้ว่าหม้องนี้ดิมันเฮ็ดดีแฮงเพราะว่าเพิ่นคิดมาแล้ว เพิ่นกั้นโซนแห้งโซนเปียกอะนะคะหม้องนี้ก็สิเป็นโซนเปียกไปเลยอาบน้ำมาก็สิได้บ่มาเปียกหม้องนี้ หม้องนี้ก็สามารถนอนแช่ได้สบายสบาย อาบน้ำได้ทั้งแบบแช่แล้วก็แบบฝักบัวเลยค่ะพี่น้อง ส่วนในห้องนี้ก็มีการติดกระจกตกแต่งแล้วก็มีการใส่พัดลมเพื่อระบายน้ำค่ะจะได้บ่ร้อน ของทางนี้จะหันหน้าเข้าบ้านจะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือค่ะ ส่วนประตูทางเข้ามาก็จะเป็นบานเลื่อนนะคะพอเข้ามาก็จะเห็นเป็นโคมไฟเพื่อให้ความสว่างในห้องนี้ค่ะ แล้วก็มีแอร์แล้วก็มีแผงควบคุมค่ะ ส่วนหน้าต่างก็จะมีสองบาน อยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ จะเป็นแบบบานเลื่อน แล้วเพิ่นก็จะมี ตาข่ายสีน้ำบัดเทื่อสมมุติว่าเราบ่อยากเปิดแอร์แต่ว่าเราอยากเปิดหน้าต่างเราเปิดมาปุ๊บเราก็เอาตัวนี้มากั้นไว้แมงไม้อิหยังก็จะบ่เข้านะคะ ส่วนมาของทางนี้พี่น้อง งามงามงามค่ะ มองนี้นี่ก็สิเป็นกระจกใส่ผ้าม่านก็ได้ ยามมื้อเช้าตื่นเช้ามาวางเตียง king size ไว้ทางนู้นนอนตื่นเช้ามาเปิดผ้าม่านมาก็เห็นวิวทางนอกค่ะ ทางนอกสามารถแต่งเป็นสวนงามๆเบิ่งวิวได้ ห้องนี้ก็กว้างมากๆเลยค่ะ มองนี้นี่สิเห็นว่าสามารถ built-in เอาเตียง king size มาวางไว้เลย แถมที่ยังเหลือพื้นที่ห้องว่างอีกต่างหากสิใส่โซฟาใส่เฟอร์นิเจอร์อื่นๆก็ได้ค่ะ บาดนี้มาเบิ่งห้องทางฝั่งนี้ค่ะ ห้องทางขวามือของทางบ้าน ห้องทางขวามือก็จะเหมือนกันเลยค่ะห้องนี้ก็เฮ็ดเป็นห้องนอนนี่ก็ได้หรือว่าจะเฮ็ดเป็นหม้องนั่งเล่นเบิ่งโทรทัศน์จั่งใดก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นห้องเปล่าๆเราสามารถเอามาแต่งได้เองตามใจของเราตามใจคนที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ซื้อมาค่ะ ส่วนห้องทางนี้ก็จะมีเหมือนกันค่ะ มีแอร์ มีแผงควบคุม มีไฟให้ความสว่างเหมือนกันค่ะ แต่ว่าห้องนี้สิเฮ็ดเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็สามารถใส่เตียง king size 6 ฟุตได้เหมือนกันค่ะ ค่ะมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งก็สิเห็นแล้วว่าตรงนี้ถึงสิเป็นบ้าน Nordic แบบน็อกดาวน์ก็ตาม แต่ว่าตัวบ้านนี่ก็ใหญ่ อย่างที่พี่น้องเห็นที่บอกว่าใส่เตียง king foot ได้เห็นในวิดีโออาจสิน้อยแต่ว่าจริงๆก็ใหญ่เด้พี่น้อง มองบ้านหม้องนี้นี่มันสิเหมาะสำหรับคนที่อยากมีบ้านอยู่เลยบ่อยากเฮ็ดบ่อยากท่าเพิ่นก็สิมีแบบเป็นบล็อกสามารถขนส่งไปได้เอามาวางเลยวางระบบท่อน้ำนู่นนี่นั่นให้เราเราก็หาฤกษ์งามยามดีมาแต่งข้างในก็พร้อมอยู่เลยพี่น้องบ่ยาก อ่ะพ่ออันนี้ตั้งอยู่ไสก่อน
บ้านน็อคดาวน์ Nordic นี่ ตั้งอยู่บ้านโนนกระแตตำบลนาสวงอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับ มื้อนี้เราก็ได้มาขอรีวิวบ้านเพิ่นเพอเพิ่น จะขึ้นบ้านวันจันทร์เนาะเพิ่นบอกว่าวันจันทร์
แม่นวันจันทร์ที่28 มีนา
วันจันทร์ที่ 28เราก็เลยมาขอรีวิวก่อน มื้อนี้ อ้ายหำเดชอุดมนะครับพร้อมน้องตาตา
ค่ะ
ก็จะลาพี่น้องไปก่อนผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง สุขุสุขคนและร่ำรวยสุขุสุขคน ความเจ็บใหญ่ๆความไข้ใหญ่มีให้มีแต่ผู้รวยๆเลยครับคลิปหน้า ผมกับน้องตา สิไปรีวิวหยังกะฝากกดติดตาม ซับตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เป็นกำลังใจให้แน่ด้วยค่ะ
ครับวันนี้ครับผมกับน้องตากับศิลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย